พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะป้าจอยเกษตร ห้า G มาคือเก่าค่ะพี่น้องมาพร้อมกับข่าวสารดีๆเกี่ยวกับเรื่องราวของมันสำปะหลังล่าสุดมันสำปะหลังราคามันสำปะหลังณวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาแล้วนะพี่น้องเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันค่ะ ช่วงนี้ชาวเกษตรกรของเฮาลืมตาอ้าปากบ่ได้เลยค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นชาวไร่มันสำปะหลังหรือชาวไร่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราคาตกต่ำหวบหาบเลยทีเดียวเป็นจังไดน้อพี่น้องเอาเงินใส่น้อเฮาไปใส่หนี้ธกสเอาอดใจรอนะพี่น้องอดใจรอจังไดเฮาก็ได้ทำอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นอาชีพของแต่พ่อแต่แม่ของเฮาเนาะก่อนอื่นค่ะพี่น้องตอนนี้อยากจะแนะนำให้พี่น้องให้ฮู้ว่าตอนนี้ป้าจอยเกษตร ห้า G มีเพจแล้วนะคะเพจเป็นชื่อว่าเกษตรอีสานพาลุยดอกบัวสีชมพูคือกันกับตัวนี้ล่ะค่ะพี่น้อง YouTube กับเพจจะมีโปรไฟล์เหมือนกันนะคะ มีพี่น้องของเฮามาเม่นถามใต้คลิปว่าหญ้าปากควายกำจัดยังไงถึงจะกำจัดได้ว่าซั่นว่าเอาพี่น้องของเฮาสามารถเม่นใต้คลิปบอกลูกๆหลานๆของเฮานำนะคะว่าพี่น้องของเฮาใส่สารตัวใดถึงจะกำจัดหญ้าปากควายได้สำหรับป้าจอยจะเป็นใส่ของเป็นกลุ่มของกลูโฟซิเนตชื่อว่าไกรโฟเอ็กนะกลูโฟเอ็กค่ะพี่น้องครับชื่อว่ากลูโฟเอ็กเป็นแกลลอนสีเขียวนะคะราคาจะอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทสำหรับหญ้าปากควายตัวนี้กำจัดเกลี้ยงเลยค่ะพี่น้องคะรับรองได้เลยคือป้าจอยเนี่ยกำจัดหญ้าตัวใดก็บ่สำเร็จ สำหรับหญ้าปากควายนะมาพบมาพอสารตัวเนี่ยรู้สึกว่าเรียบร้อยเลยค่ะพี่น้องคะกรูโฟเอ็กนะคะบ่ได้โฆษณาเด้อพี่น้องบ่ต้องมาสั่งนำป้าจอยนะคะป้าจอยบ่ได้ขายของค่ะพี่น้องคะเอาเฮามาเว้ารายละเอียดเกี่ยวกับราคามันสำปะหลังแต่ละพื้นที่กันค่ะพี่น้อง แจ้งราคาของพี่น้องบ้านเฮาไปขายหน้าร้านก่อนเนาะพี่น้อง จังหวัดยโสธรนะคะราคาจังหวัดยโสธรจะอยู่ที่หนึ่งบาทสามสิบสตางค์ถึงหนึ่งบาทแปดสิบสตางค์นะคะแป้งวัดได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่น้องคะสำหรับบ้านผือราคาจะอยู่ที่หนึ่งบาทสามสิบสตางค์นะคะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่น้องคะจังหวัดสุรินทร์ราคาจะอยู่ที่หนึ่งบาทแปดสิบสตางค์ ส่วนจังหวัดขอนแก่นนั้นราคาจะอยู่ที่สองบาทห้าสิบสตางค์อ้าวจังหวัดขอนแก่นราคาคือหลายกว่าจังหวัดทุกๆพื้นที่แท้นอบัดนี้เอาจังหวัดเลยค่ะพี่น้องคะจังหวัดเลยราคาจะอยู่ที่สองบาทสี่สิบสตางค์อาจจะเป็นราคาอ้างอิงเนาะพี่น้องราคาหัวมันสดนะที่เว้านี่คือราคาหัวมันสดเด้อพี่น้อง สำหรับ จังหวัด จังหวัดกำแพงเพชรเนาะพี่น้องโอ้ตามข้อมูลเลยค่ะจังหวัดกำแพงเพชรราคาจะอยู่ที่หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ถึงหนึ่งบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะคะ จังหวัดโคราชราคาจะอยู่ที่สองบาทหกสิบสตางค์ศรีสะเกษราคาอ้างอิงนะคะราคาจะอยู่ที่สามบาทยี่สิบสตางค์ความชื้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับ จังหวัดอุบลราชธานีราคาอ้างอิงจะอยู่ที่สามบาทสี่สิบสตางค์แต่ว่าพอเฮาไปขายจริงๆแล้วราคาเฮาก็วัดตามความชื้นนะพี่น้องแล้วแต่ความชื้นของเรานะคะราคาความชื้น ของอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีความชื้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาจะอยู่ที่สามบาทสี่สิบสตางค์ถ้าเกิดความชื้นของเรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาจะอยู่ที่สองบาทห้าสิบสตางค์อันนี้มันก็แล้วแต่ความชื้นของเฮานะคะต่อมาเรามาฟังรายละเอียดเกี่ยวกับราคามันสำปะหลังข้อมูลจากสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยแต่ละจังหวัดจะมีขึ้นหรือมีลงแต่ตามที่แต่ตามที่เฮาเบิ่งข้อมูลอยู่นี่บ่มีขึ้นเลยพี่น้องต่างจากเมื่อวันก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้ก็ยังว่ามีราคาขึ้นอยู่แต่ว่าณวันนี้วันที่สิบห้า ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมีแต่ลดราคาค่ะพี่น้องคะลดลงทุกๆจังหวัดเลยเรามาฟังรายละเอียดกันจากข้อมูลสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยกันค่ะ ราคามันสำปะหลังเป็นมันเส้นค่ะพี่น้องคะราคามันเส้นจังหวัดชลบุรีอำเภอเมืองและอำเภอบางบึงนะคะ ราคาจะอยู่ที่หกบาทเจ็ดสิบสตางค์ตัวนี้ยังคงที่นะคะ บางปะกง หยุดค่ะคุณผู้ชมสำหรับเนินหินนั้นราคายังคงที่หกบาทหกสิบห้าสตางค์นะคะบางไทรราคาลดค่ะคุณผู้ชมราคาอยู่ที่หกบาทหกสิบห้าสตางค์ถึงหกบาทแปดสิบสตางค์นะคะอันนี้คือราคามันเส้นส่วนนครหลวงนั้นราคาอยู่ที่หกบาทหกสิบห้าสตางค์ถึงหกบาทเจ็ดสิบสตางค์ราคายังคงที่ค่ะจังหวัดลพบุรีราคาลดค่ะคุณผู้ชมเมื่อวันก่อนขายอยู่ที่เจ็ดบาทสิบสตางค์วันนี้หกบาทเจ็ดสิบสตางค์นะคะ ส่วนหัวมันนะคะหัวมันสดแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะคุณผู้ชมราคาของจังหวัดชลบุรีราคายังคงที่สองบาทสามสิบห้าสตางค์ถึงสองบาทห้าสิบห้าสตางค์นะคะ จังหวัดระยองราคายังคงที่สองบาทห้าสิบห้าสตางค์ถึงสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ค่ะจังหวัดฉะเชิงเทราราคาลดค่ะคุณผู้ชมราคาจะอยู่ที่สองบาทหกสิบห้าสตางค์ถึงสองบาทเก้าสิบห้าสตางค์นะคะจังหวัดสระแก้วราคาลดค่ะเมื่อวันก่อนขายอยู่ที่ราคาสองบาทหกสิบสตางค์ณวันนี้ขายราคาสองบาทห้าสิบห้าสตางค์ลดไปห้าสตางค์ค่ะคุณผู้ชม จังหวัดจันทบุรีราคายังคงที่สองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ราคาลดค่ะราคาเมื่อวันก่อนขายอยู่ที่สองบาทหกสิบสตางค์วันนี้ราคาอยู่ที่สองบาทสามสิบสตางค์ถึงสองบาทห้าสิบสตางค์นะคะนครราชสีมาลดเหมือนกันนะคะราคาเมื่อวันก่อนสองบาท ห้าสิบห้า สองบาทยี่สิบห้าสตางค์ค่ะคุณผู้ชม ณวันนี้ราคาอยู่ที่สามบาทยี่สิบสตางค์นะคะ ลดลงไป ห้าสตางค์ค่ะคุณผู้ชม ส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนั้นราคายังคงที่สองบาทสี่สิบสตางค์นะคะ มหาสารคามราคายังคงที่สองบาทห้าสิบห้าสตางค์ค่ะ จังหวัดขอนแก่นราคายังคงที่สองบาทหกสิบห้าสตางค์ค่ะ อุดรธานีราคายังคงที่สองบาทสามสิบสตางค์ค่ะ ส่วนราคาของกากแห้งจังหวัดชลบุรีอำเภอเมืองนะคะ ราคาลดค่ะคุณผู้ชม เมื่อวันก่อนขายอยู่ที่สามบาท ถึงสามบาทยี่สิบสตางค์ ณ วันนี้ราคาจะอยู่ที่สองบาทเก้าสิบสตางค์ถึงสามบาทนะคะ จังหวัดโคราชนะคะ โคราชราคาลดลง เมื่อวันก่อนราคาจะอยู่ที่สองบาทแปดสิบสตางค์ วันนี้ขายอยู่ที่สองบาทเจ็ดสิบสตางค์ถึงสองบาทแปดสิบสตางค์นะคะ ส่วนโรงงานอาหารสัตว์ค่ะคุณผู้ชมมันเส้นนะคะ มันเส้นโรงงานอาหารสัตว์ราคาจะอยู่ที่เจ็ดบาทแปดสิบสตางค์ถึงเจ็ดบาทเก้าสิบสตางค์ ตัวนี้ก็ลดเหมือนกันนะคะ เมื่อวันก่อนราคาจะอยู่ที่แปดบาทค่ะคุณผู้ชม สำหรับมันเม็ดนั้นราคายังคงที่เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะคะ ส่วนกากแห้งนะคะ ราคาลดค่ะ วันก่อนราคาจะอยู่ที่สี่บาทสี่สิบถึงสี่บาทห้าสิบสตางค์ ณ วันนี้ราคาจะอยู่ที่สี่บาทสามสิบสตางค์ถึงสี่บาทสี่สิบสตางค์ค่ะ สำหรับราคาข้าวโพดลดลงค่ะคุณผู้ชม เมื่อวันก่อนราคาจะอยู่ที่เก้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ถึงสิบบาท นะคะ วันนี้ราคาจะอยู่ที่เก้าบาทหกสิบห้าสตางค์ถึงเก้าบาทเก้าสิบห้าสตางค์นะคะ ส่วนแป้งมันสำปะหลังในประเทศไทยเรานะคะ ราคาจะอยู่ที่สิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์ สำหรับต่างประเทศนั้นราคาจะอยู่ที่ห้าร้อยหยวนต่อตันค่ะคุณผู้ชม มาดูราคามันเส้นภายในของตลาดจีนกันบ้างนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองพันห้าสิบ ถึง สองพันเจ็ดสิบ หยวนต่อตันค่ะ ราคาข้อมูลจากตลาดไทยราคาของมันเส้นนะคะ เอฟ โอ บี ราคาจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ ถึง สองร้อยสามสิบห้า หยวนต่อตันนะคะ สำหรับแป้งมัน เอฟ โอ บี ราคาจะอยู่ที่ อ๋อ ตอนนี้ลดราคาค่ะคุณผู้ชม เมื่อวันก่อนราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง สี่ร้อยเก้าสิบ ณ วันนี้ราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ ถึง สี่ร้อยแปดสิบ หยวนต่อตันนะคะ ลดลงไป เหมือนกันนะคะ ส่วนตลาดเวียดนามนั้นมันเส้น ซี เอ็น เอฟ นะคะ ราคายังคงที่นะคะ คือ สองร้อยสี่สิบแปด ถึง สองร้อยห้าสิบ หยวนต่อตันนะคะ สำหรับแป้งมัน ซี เอ็น เอฟ นะคะ ราคาลดค่ะคุณผู้ชม เมื่อวันก่อนราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ ณ วันนี้ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ ถึง สี่ร้อยหกสิบ หยวนต่อตันนะคะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมคลิปนี้ป้าจอยเกษตร ห้า G หวังว่าพี่น้องของเราคงได้รับความรู้ในการทำคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องของเรา โอกาสนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ